ขนมปังเค้กอะ
เคฟมันคือเคฟ
อร่อย ด้านบนอร่อย ลองชิมด้วยช็อกโกแลตจะหน่อย ลองไหมลองไหม
เอาเลยเอาเลย
ลองบอก
เป็นไง <laughs> ชอบ
มีติดสตรอเบอรี่ไว้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
บอกไม่ถูก
very good เลยไง อร่อยกว่าเค้กเมื่อคืนไหมล่ะ
ง่ายก็อร่อยเท่ากัน ขนาด
อืมเป็นไงคะ รู้สึกว่ามันนุ่มไหมคะ
หมู ที่ไม่แข็ง
นุ่มละลายในปาก
ชื่อเรียสตรอเบอรี่
อืม มันต้องทำข้อสอบได้ดีแน่เลยวันเนี้ยใช่ไหม
ลองดู
อืม
รสชาติ
อื
มีสตรอเบอรี่มาให้ด้วย อร่อยมาก
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
อืมใช้มือได้เหรอคะ กลัวเปื้อนชุดเหรอคะ
เอามาอเมซอนทีไรมีที่ถ่ายรูปให้เยอะแยะ
อืม
ไม่รู้นะเนี่ยประตูก็อยู่เนี่ยด้านหลังที่นอน
อืมถ้าหนูไม่บอกอ่ะ เราก็ไม่เห็นเนาะ
หนูเดินมา
อืม
เยอะแยะ
ใช่ดิ
แต่ประตูหันมาหาหนูพอดีก็เลยเอาดูก่อน
ระวังเปื้อนเสื้อ
เลิกหนูกลัวปากแข็ง